ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิล ซาลาห์เอนโดลงส่งท้ายก่อนบินไกลรับใช้ชาติ ฟันฉับสกอร์ ลิเวอร์พูลลุ้นนำจ่าฝูงสามแต้มรับปีใหม่ มีคิวเปิดบ้านพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับเก้าฟอร์มรูดแพ้ถึงสี่ในลีกห้านัดหลัง มีเท่านั้นยังไม่เคยชนะยามเยือนถิ่นแอนฟิลด์ ยี่สิบเจ็ด เกมติดต่อกันทุกรายการ เสมอ ห้า แพ้ ยี่สิบสอง ปรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลปะทะนิวคาสเซิล เวลา สามนาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่งและสอง สนามแอนฟิลด์ ความพร้อมก่อนแข่งเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่หงแดงได้ข่าวดีเมื่ออเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ มิดฟิลด์แชมป์โลกมีลุ้นคัมแบ็กหลังจากวืด หก แมตช์รวดเนื่องด้วยแผลฉกรรจ์ที่หัวเข่า แต่ตัวเจ็บรายอื่นๆยังวืดไม่ว่าจะเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสัน คอสตาซิมิคาส เจลมาติบ เบนโดก เตียโก อาคันตารา และสเตฟาน บายเซติด ขณะที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กับวาตารุ เอนโดจะได้ลงสนามส่งท้ายก่อนไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นและ เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพตามลำดับ ส่วนโดมินิค โซโบสไล เคอร์ติส โจนรวมถึงลุยส์ ดิอาซต่างลุ้นออกสตาร์ทหลังลงเป็นสำรองเกมบุกชนะเบอร์ลี่ ด้านเอ็ดดี้ ฮาวกุนซือสาลิกาดงยังคงประสบปัญหาแข้งเดี้ยงแทบทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นนิกโป๊ป แมตต์ทาร์เก็ต คาบี้ มานกินโย โจวิลล็อก เอลเลียต แอนเดอร์สัน ฮาวิบาน เจคอบ เมอร์ฟี่ อย่างดีที่จามาล ลาสเซลอาการไม่หนักมาก ส่วนโชลินตอนกลับมาลงสำรองได้แล้วในแมตช์บ็อกซิ่งเดย์ มีลุ้นออกสตาร์ท ขณะที่ซันโดโตนาลีมิดฟิลด์อีกรายพักแข้งยาวจากโทษแบนคดีเล่นพนันบอล นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสซอน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานไดค์ โจโกเมส โดมินิค โซโบสไล วาตารุ เอนโด เคอร์ติส โจน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซ นิวคาสเซิล สี่ สาม สาม มาติน ดูบัฟกา คีแรน ทริปเปียร์ ฟาเบียน แชร์ สเวน บอตแมน แดนเบิร์น ลูอิส ไมลี่ บรูโน่ กิมาไรส์ โชลินตอน มิเกล อัลมิรอน อเล็กซานเดอร์ อีซัก แอนโทนี กอร์ดอน ความน่าจะเป็นของเกม ลิเวอร์พูลได้เปรียบครบวงจรอยู่แล้ว แถมยังลงเล่นแบบใจมาเต็มเพื่อเป้าหมายนำเดี่ยว สาม แต้ม ก่อนปรับโหมดลุย เอฟ เอ คัพ ดูทรงแล้วนิวคาสเซิลเป็นรองทั้งสถิติและขุมกำลัง มองว่าต้านลำบากจริงๆ ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิล สามต่อหนึ่ง กักโปรับหงกดดันนำจ่าฝูงก่อนดวลสาลิกา โคดี้กักโปแนวรุกของลิเวอร์พูลยอมรับว่าพวกเขามีแรงกดดันในการนำจ่าฝูงก่อนเกมสำคัญที่จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดเผยว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมกำลังเตรียมตัวและพร้อมสำหรับบททดสอบก่อนเปิดรังแอนฟิลด์เจอทีมของเอ็ดดี้ ฮาว หงแดงนำจ่าฝูงข้ามปีหลังจากอาร์เซนอลพลาดท่าพ่ายต่อฟูแล่มสองต่อหนึ่งและตอนนี้พวกเขามีโอกาสทิ้งห่างอันดับสองอย่างแอสตันวิลล่าสามแต้มหากชนะได้ในแมตช์นี้ ผมคิดว่าเรากำลังทำได้ดีมากๆตั้งแต่ต้นฤดูกาลและเรามีกลุ่มที่ดีตัวรุกวัยยี่สิบสี่ปีกล่าว แม้ว่าเราจะนำจ่าฝูงแต่เราแค่จะลงแข่งขันราวกับมันเป็นเกมที่สำคัญจริงๆเหมือนเกมอื่นๆแน่นอนว่ามันนำมาซึ่งความกดดันในการนำจ่าฝูงแต่ผมคิดว่าเราไม่ได้มองเห็นเป็นอย่างนั้นเราแค่มีสมาธิกับเกมหนึ่งที่เราต้องเล่นในช่วงเวลานั้นและผมคิดว่านั่นก็คือจุดแข็งของทีมด้วย นิวคาสเซิลมีทีมที่ดีจริงๆแน่นอนว่าเราต้องทำงานหนักมากเราต้องต่อสู้ร่วมกันแม้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากบางทีนั่นอาจจะเกิดขึ้นในเกมพวกเขาเป็นทีมระดับโลกหวังว่ามันจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมโดยที่เรายังนำจ่าฝูงในตอนท้าย ลิเวอร์พูล เอฟ ซี News รายงานว่าโคดี้กักโปกับอีกเรื่องที่เขาไม่สามารถเอาชนะโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้เลย ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากโมแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องในสนามหรือนอกสนาม และนั่นทำให้ผมรู้ได้ว่าเขาเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง เขามักจะเป็นคนแรกที่มาถึงที่ยิมและออกเป็นคนสุดท้ายจากที่นั่นเสมอ บางทีอาจฟังดูซ้ำซากไปหน่อย เพราะหลายๆคนอาจจะพูดถึงเขาแบบนั้นไปเยอะแล้วแต่มันเป็นเรื่องจริง มีวันหนึ่งผมคิดว่าครั้งนี้ผมจะไปถึงยิมให้เร็วกว่าเขา แต่พอไปถึงผมเห็นโมก็อยู่ที่นั่นก่อนแล้วซึ่งมันทำให้ผมประหลาดใจจริงๆว่าเขามาตั้งแต่กี่โมงกันแน่ คอนเฟิร์มลิเวอร์พูลยืนยันเรียกตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญตัวรุกดาวรุ่งกลับจากปล่อยให้อาเบไลป์ซิกยืมใช้งานกลับสโมสรแล้วหลังไม่ได้โอกาสลงเล่นเท่าที่ควร คาร์วัลโญถูกปล่อยไปให้อาเบไลป์ซิกยืมใช้งานในฤดูกาลนี้เพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้นทว่าไม่เป็นไปตามแผนที่ต้องการเมื่อตัวนักเตะได้ลงเล่นไปเพียง สิบห้า นัดเป็นตัวจริง สาม นัดและนับเวลาทั้งหมดในการเล่นบุนเดสลีการวมกันเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นาที ลิเวอร์พูลจึงตัดสินใจเรียกฟาบิโอ คาร์วัลโญกลับคืนสโมสรก่อนครบกำหนดยืมตัวหนึ่งฤดูกาลและกำลังพิจารณาอนาคตกันใหม่ที่อาจปล่อยยืมอีกครั้งให้กับทีมอื่นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล ขณะที่รูเฟน ชโรเดอร์ผู้อำนวยการกีฬาของไลป์ซิกก็เข้าใจสถานการณ์ถึงการยกเลิกสัญญายืมตัวที่เหลือพร้อมกล่าวว่าเราขอขอบคุณฟาบิโอสำหรับความพยายามที่เขามอบให้สโมสรและขอให้เขาโชคดีกับอนาคต สำหรับฟาบิโอ คาร์วัลโญวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเริ่มสร้างชื่อกับฟูแล่มก่อนย้ายร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม ทว่าได้ลงตัวจริงนัดเดียวใน เอฟ เอ คัพจากโอกาสทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ ลีออโทมัสจากสกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลนำตัวฟาเบียโอ คาร์วัลโญกลับมาจากสัญญายืมตัวก่อนกำหนดที่อาร์เบไลป์ซิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขาก็มีแผนที่ปล่อยตัวเขาออกไปจากทีมอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้ เป็นที่เข้าใจว่ามีหลายสโมสรกำลังให้ความสนใจและต้องการอยากที่จะนำตัวเขาไปใช้งานในส่วนที่เหลือสำหรับฤดูกาลนี้และทีมที่แสดงความสนใจมากที่สุดในเวลานี้ก็คือเซาท์แฮมป์ตันและเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังทำงานอย่างหนักหวังที่คว้าตัวคาร์วัลโญไปร่วมทีมให้ได้ในที่สุด สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการมากที่สุดก็คือพวกเขาต้องการให้ผู้เล่นนั้นได้รับการการันตีในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องเพราะคาร์วัลโญยังถูกมองว่าเขายังอยู่ในแผนการทำทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ในอนาคตข้างหน้า ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะเก็บคาร์วัลโญเอาไว้กับทีมในส่วนที่เหลือในฤดูกาลนี้แผนลำดับของพวกเขาต่อไปก็คือการส่งตัวเขาออกไปในรูปแบบยืมตัวอีกครั้งและต้องเป็นสโมสรที่การันตีตัวจริงให้แก่นักเตะได้ด้วย ดีนโจนจากกิมมี่สปอร์ตยืนยันเป็นเรื่องไร้สาระมากที่ลิเวอร์พูลจะจ่ายเงินในจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเจ้าปริญญากองกลางจากฟูแล่มมาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมหรือในซัมเมอร์ก็ตามแต่ มันไม่มีทางเลยที่ลิเวอร์พูลจะจ่ายเงินในราคา หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อปาลินญามาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นตลาดรอบนี้หรือซัมเมอร์หน้า ผมคงจะประหลาดใจมากถ้าพวกเขาทำแบบนั้นผมได้ตรวจสอบเรื่องนี้กับคนที่เป็นวงในสโมสรลิเวอร์พูลมาแล้วและเขาบอกว่าสโมสรไม่มีความคิดแบบนั้นเลยแม้ว่าปาลินญาจะเป็นนักเตะที่ดีก็ตาม สไตล์การเล่นนี่ใช่เลยถ้าอยู่ในทีมลิเวอร์พูลคงจะดีมากๆแต่ราคามันไม่สอดคล้องกับอายุของเขาเลย แม้ ยี่สิบแปด ปีจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่สำหรับลิเวอร์พูลการจ่ายเงินเยอะแบบนั้นต้องเป็นผู้เล่นที่ใช่ของพวกเขาจริงๆ นิวโจนส์จากโกยืนยันลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะทำการเสริมทัพนักเตะใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน หงส์แดงกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายจากฟูแล่มในช่วงที่ผ่านมาแต่มีการยืนยันจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับทางสโมสรแล้วว่าพวกเขาไม่ได้มองหาผู้เล่นในตำแหน่งนี้เลยสำหรับตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึงนี้เพราะเจอร์เก้น คล็อปป์เชื่อว่าเขามีตัวเลือกที่เพียงพอแล้วสำหรับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่คอสตาซิมิคาร์บาดเจ็บไหปลาร้าหักในเกมกับอาร์เซนอลก็ตาม แอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมที่บาดเจ็บไหล่หลุดนั้นกำลังเตรียมที่กลับมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วและโจโกเมสก็จะเป็นคนที่เล่นในตำแหน่งนี้แทนไปจนถึงตอนนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือโจนส์บอกว่าลิเวอร์พูลไม่สนใจแบ็กซ้ายใหม่แต่กับผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังแล้วล่ะก็มีโอกาสเลยถ้าตัวเลือกที่พวกเขามองอยู่พร้อมย้ายในราคาที่เหมาะสม ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการบาดเจ็บติดโทษแบนและพร้อมเป็นตัวเลือกในทีมลิเวอร์พูล อัปเดตล่าสุด ยี่สิบเก้า ธันวาคม การบาดเจ็บเตียโก้ อัลคันตารา เตียโก้ต้องพักอยู่ข้างสนามตั้งแต่ต้องเข้ารับการผ่าตัดรักษาปัญหาบาดเจ็บที่สะโพกที่ทำให้เขาพลาดสัปดาห์ท้ายๆของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม และยังคงไม่พร้อมเป็นตัวเลือก เจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมว่าผมคิดว่าเตียโก้จะร่วมซ้อมทีมในจุดหนึ่งของเดือนมกราคม เตียโก้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากเช่นกันแต่เราต้องทำให้แน่ใจว่าเราไม่ได้ใช้งานเขาเร็วจนเกินไปปัญหาที่สะโพกและบริเวณนั้นเป็นเรื่องระยะยาวเช่นกันแน่นอนว่าจะมีวันที่พวกเขาต้องซ้อมง่ายๆแต่ทุกอย่างเกี่ยวกับว่าเขาจะกลับมายังไงในระยะยาวและนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำงานกันต่อไป สเตฟาน บายเซติต คล็อปป์กล่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมว่ากับสเตฟานถ้าคุณถามสเตฟานว่าเขารู้สึกยังไงเขาจะบอกว่าสบายดีคุณสามารถซ้อมได้ไหม ใช่เขาสามารถซ้อมได้ เบนโดกกองหน้าดาวรุ่งต้องพักข้างสนามสักระยะหลังจากเจ็บเข่าในขณะที่ลงเล่นให้หงแดงอยู่ ยี่สิบเอ็ด อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กองกลางชาวอาร์เจนตินาใกล้จะกลับมาลงเล่นหลังจากได้รับบาดเจ็บในเกมที่หงแดงเก็บชัยชนะในการเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เจเอลมาติปเซนเตอร์แบ็กรายนี้ได้รับบาดเจ็บเอ็นรูปกากบาทที่หัวเข่าในระหว่างจังหวะเข้าสกัดในครึ่งเวลาหลังเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะฟูแล่มในวันที่ สาม ธันวาคม แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายรายนี้ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่ไหล่ที่เขาได้รับจากการเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ในเดือนตุลาคม คอสตา ซีมิคาร์ซีมิคาร์ต้องพักข้างสนามหลังจากกระดูกไหปลาร้าหักในเกมลีกที่ลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลที่แอนฟิลด์ คล็อปกล่าวในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมว่าอย่างน้อยคือกระดูกไหปลาร้าของเขาหักนั่นแย่มากสำหรับเรา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ